ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนวิดีโอโปรไฟล์ล่าสุดเลยนะครับผม ซึ่ง เวอร์ชัน Facebook เราจะใช้เป็นเวอร์ชันเก่านะครับ ถ้าแกสงสัยแล้วก็นี่ครับ ผมจะให้ดูเวอร์ชัน 2.281 นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ โอเค เหมือนเดิมเลยกดที่ตรงนี้ได้เลยนะ แล้วกดเลือกรูปประจำตัวนะครับผม สมมติผมจะเอาเป็น วิดีโอนี้นะครับผม เห็นไหมก็ทำได้เลยนะ โอเค กดไปที่ Google Chrome นะครับผม มาหน้านี้มันก็จะให้ตอนแรกจะเป็นหน้านี้เลยนะครับผม เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ หลังจากนั้นกดไปที่เวอร์ชันก่อนหน้านะครับผม เวอร์ชันเก่านะครับ ตรงนี้นะ 281 นะครับ กดเข้าไป หลังจากนั้นนะฮะ ก็จะมีให้ดาวน์โหลด APK Facebook รุ่น 281 นะครับผม กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ก็สามารถตั้งค่าวิดีโอหน้าจอได้แล้วนะครับผม นี่นะฮะ โอเค ถ้าใครชอบกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ